คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณวันนี้นะคะ เป็นสูตรคำนวณเลขท้าย2ตัวบนวัดใจนะคะ ซึ่งเดินมา6งวดนะคะ โดยสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วค่ะ แอดมินลงไว้เป็นเลขท้าย2ตัวบน5งวดนะคะ แต่งวดที่แล้ว เลขเด่นที่คำนวณได้นะคะ มันมาเข้าที่หลักร้อยและหลัก10นะคะ มันไม่เข้าเลขท้าย2ตัว แต่มันไปเข้าเป็นเลขเด่น2ตัวนะคะ ทีนี้งวดนี้เราก็จะมาลองลุ้นกันต่อนะคะ ว่าสูตรนี้มันจะ งวดนี้มันจะเข้าเลขท้ายอีกหรือไม่นะคะ เราก็ลอง นำสูตรนี้นะคะ กลับมาใช้ดูอีกสัก1งวดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการคำนวณ เลขเด่นสำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไปย้อนหลังดูเนี่ย มันจะเดินมากกว่า5งวดนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณย้อนหลังดูเนาะ สูตรการคำนวณนี้นะคะ จะใช้ร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก0บวก2บวก1บวก2บวก1ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเลขเด่นของงวดนั้นๆนะคะ แอดมินก็คำนวณให้ดู งวดแรกนะคะ งวดที่ออก5 8 9 2 2 7 และ2ตัวล่างออก0 6นะคะ และ3ตัวท้ายครั้งที่1นะคะ คือ9 2 7นะคะ เราจะใช้ร้อยท้ายบวก10ท้ายบวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ9บวก2บวก7ก็ได้18นะคะ นำ18มาบวกเลขคงที่0 2 1 2 1นำเฉพาะเลข8ตัวท้ายมาบวก8บวก0ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4นะคะ ผลการออกรางวัลนะคะ7 8 1 4 0 3นะคะ งวดนี้เลขเด่นเข้ามาที่เลข4 0 3งวดนี้มันเข้ามา3ตัวเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ งวดต่อไปนะคะ0บวก3บวก0ก็ได้3นำ3มาบวกเลขคงที่ได้เลขเด่น3 5 6 8 9ค่ะ ผลการออกรางวัล8 7 5 9 3 8นะคะ งวดนี้ออก9 3 8งวดนี้ก็ออกครบนะคะ9 3 8 ต่อไปนะคะ5บวก9บวก7ได้21ค่ะนำเลข1ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่ได้เลขเด่น1 3 4 6 7นะคะผลการออกรางวัล503446ค่ะงวดนี้ก็เข้าครบนะคะ446พอเลข4มันเข้าเบิ้ลนะคะ ต่อไปนะคะ6บวก6บวก1ได้13นำเลข3ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่ได้เลขเด่น3 5 6 8 9ค่ะผลการออกรางวัล051095งวดนี้ออก2ตัวท้ายนะคะ95ค่ะ ต่อไปนะคะ1บวก9บวก1นะคะได้11 11นำเลข1มาบวกเลขคงที่ได้เลขเด่น1 3 4 6 7นะคะผลการออกรางวัล8 3 1 5 6 7ค่ะงวดนี้เข้า2ตัวนะคะที่67นะคะ และงวดล่าสุดนะคะ งวดล่าสุดนะคะ5บวก6บวก2 5บวก6บวก2ได้13ค่ะนำเลข3มาบวกเลขคงที่ได้เลขเด่น3 5 6 8 9นะคะงวดนี้ผลการออกรางวัลค่ะ516 967นะคะงวดนี้มันจะเข้ามา2หลักนะคะเข้าที่เลข9และเลข6นะคะเข้าที่หลักร้อยและหลัก10นะคะมันจะไม่เข้าที่เลขท้าย2ตัวนะคะ แต่เราก็ยังสู้ๆนำสูตรนี้มาลองคำนวณกันต่อนะคะเพราะเห็นมันยังเดินดีอยู่นะคะถึงจะเข้าผิดหลักไปหน่อยนะคะ ค่ะ ในงวดวันที่1กรกฎาคม63นะคะสูตรนี้นะคะจะใช้ ร้อยท้าย1 10บวก10ท้าย1บวกหน่วยท้าย1นะคะ6บวก2บวก5ค่ะ6บวก2บวก5 6บวก2ได้8นะคะ8บวก5ได้13 6บวก2ได้8 8บวก5ได้13นำเลข3นะคะมาบวกเลขคงที่0 2 1 2 1นะคะ3บวก0ได้3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9นะคะ ได้เลขเด่น ตัวเดิมกับงวดที่แล้วนะคะ3 5 6 8 9ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาจับชุดให้นะคะจับชุด2ตัวนะคะ ก็จะได้เลขเด่นคือ35 36 38 39 56 58 59 68 69และ89นะคะอันนี้เป็นเลขท้าย2ตัวบนนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคม63ค่ะ สูตรนี้นะคะถ้าลองนำมาชนกับเลขเด่นนะคะสูตรเลขเด่นระยะยาว320งวดนะคะเลขเด่นที่ชนกันนะคะก็จะมีเลข5นะคะ ชนกันที่เลข5นะคะ5024และอีกสูตรหนึ่งนะคะ เด่นบนระยะยาวมหาโชคตลอดปี23งวดนะคะ เลขเด่น7023นะคะมันก็จะชนกันที่เลข3นะคะ มันก็จะได้1คู่นะคะก็คือคู่3 3 5เนี่ยค่ะ3 5อันนี้ก็คือชนเลขเด่นนะคะ แล้วอีกสูตรหนึ่งถ้าเกิดว่า ลองเอามาชนกับสูตร2 2 3ตัวบนวิ่งสู้ฟัดนะคะที่แอดมินลงไปแล้วนะคะ มันก็จะมีเลขที่ชนกันนะคะ ก็คือเลข36นะคะชนกันที่36นะคะ ถ้าเรามาเพิ่มตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นเลขที่ชนกันตรงนี้ก็คือ2 3 6 0 1มันก็จะเป็นเลข3 6นะคะ3 6ถ้ามารวมยำรวมกันนะคะยำรวมกันทุกสูตรมันก็จะได้เลข3 5 3 6 5 6นะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางนะคะที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้นะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ